สวัสดีครับ Bible Before Breakfast นะครับ วันนี้โรมบทที่ 8 ข้อ 17 เป็นทายาท ครับเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้นก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วยให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราสอนเราทำความเข้าใจเราให้เป็น ความเข้าใจเดียวกันกับพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้หัวข้อทายาท เราเห็นไหมครับ3วันมาแล้วนะครับ เป็น ไม่เป็นทาสนะครับเป็นบุตรเป็นทายาทนะครับมันเป็นขั้นตอนของถ้าเราได้มีโอกาสเรียนพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะเห็นขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงครับตอนนี้พระคัมภีร์บอกเราวันนี้ครับเราตื่นมาพระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่าคุณเป็นลูกแล้วคุณก็เป็นทายาทด้วยทายาทหมายถึงอะไรครับ ทายาทหมายถึงคนที่จะรับมรดกนะครับใช่ไหมครับมีใครเป็นทายาทบ้างครับ เราเป็นทายาทของพ่อแม่เรานะครับ เราจะได้รับมรดกจากพ่อแม่เราใช่ไหมครับ บางคนบอกไม่มีมรดกมีแต่ ทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินครับก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ เขาจะให้เรานะครับแต่ว่า เป็นมรดกเป็นสิ่งที่จะได้กับทายาทครับพระคัมภีร์ตรงนี้บอกแล้วนะครับว่าเราเป็นทายาท ของพระเจ้า น่าภูมิใจมากนะครับ เราเป็นทายาทร่วมกันในพระเยซูคริสต์ครับคุณกับผมเป็นทายาทร่วมกันในพระเยซูคริสต์นะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับคำว่าทายาททำให้เราเห็นภาพนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเขามีอธิบายไว้นะครับ ห้อยไว้ว่าอยู่ใน กาลาเทียครับ อยู่ในกาลาเทียบทที่4ข้อ5ถึงข้อ7ครับผมก็เปิดรอไว้แล้วครับกาลาเทียบทที่1ข้อ4บทที่4ข้อ5ถึงข้อ7นะครับบอกงี้ครับว่า ข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่ครับการอธิบายว่าเด็กทายาทที่เป็นเด็กอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลยนะครับ เราจากทาสมาเป็นทายาทใช่ไหมครับถึงแม้เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งปวงแต่เขาก็ยังต้องอยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและผู้ดูแลจนถึงเวลาที่บิดาได้กำหนดไว้ครับทายาทก็คือยังเป็นเด็กอยู่บางทีไม่รู้อะไรนะครับแล้วก็จะต้องอยู่ภายใต้บังคับนะครับ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปได้รับทายาทเราก็เหมือนกันนะเมื่อเราเป็นเด็กอยู่เปาโลเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าเราเป็นทาสของวิญญาณต่างๆแต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระบุตรของพระองค์มานะครับไถ่เราให้เราได้เป็นทายาทนั้น นะครับเพื่อเราจะไม่เป็นทาสอีกต่อไปแต่เป็นบุตรและเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นทายาทนะครับอันนี้อธิบายว่าเวลาทายาทเป็นเด็กใช่ไหมครับ เห็นภาพไหมครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเห็นคำตอบนี้ต่อไปด้วยครับ บอกว่าเป็นทายาทกับพระคริสต์แล้วไงครับ เอานี้เอาไปก่อนนะครับ เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นะครับ ทำไมมีทุกข์ทรมานอยู่เพราะว่า ทายาทที่เป็นเด็กอยู่ยัง อาจจะถ้าเป็นหนังก็ถูกคนมาพยายามจะแย่งชิงความเป็นทายาทไปครับมีการต่อสู้มีปัญหาอุปสรรคเพื่อที่ในที่สุดทายาทจะชนะ แล้วก็ได้รับสมบัตินั้นไปนะครับ คิดถึงภาพพี่กระเป๋าผูกถักเปียมารับสมบัติเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันละครนะครับชีวิตจริงของเราก็คือว่า เปาโลพูดถึงมันจะมีการทนทุกข์นะครับจะมีการปัญหาเข้ามาจากซาตานก็ดีจากสิ่งต่างๆเข้ามาทำร้ายพยายามให้เราขาดจากการเป็นทายาทให้เราไปไม่ถึงจุดที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือที่มาของว่าเมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ครับ ทายาทครับวันนี้ข่าวดีครับคุณจะได้สมบัติแน่นอนแต่ว่ามันจะมีเวลาที่คุณทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ครับ เพราะว่าคำนี้นะครับมันก็จะไปเทียบกับคำว่าศักดิ์ศรีด้วยครับ ก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วยเมื่อเราทุกข์ทรมานเราก็ได้ศักดิ์ศรีด้วยครับ เคยคิดไหมครับว่าศักดิ์ศรีเนี่ยบางครั้งมันมาจากปัญหาต่างๆมาจาก ปัญหาเข้ามารุมเราแล้วเราสามารถผ่านไปได้เราก็เลยได้ศักดิ์ศรีครับนักกีฬาเวลาเขาฝึกตัวเองแล้วก็แข่งขันกันเนี่ยจนในที่สุดเขาได้มันผ่านความทุกข์ทรมานนะครับในการฝึกฝนนะครับในการต่อสู้กับอุปสรรค แล้วเมื่อเขาได้แล้วเขาก็ได้ศักดิ์ศรีใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับว่าทายาทครับ วันนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นทายาทแล้วจะไม่มีทุกข์ทรมานนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นทายาทแล้วทุกอย่างราบเรียบโอ้สวยงามเดี๋ยวจะไปรับสมบัติ แต่ว่าขั้นตอนการไปเนี่ยครับมันมี เราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ครับ ผมไม่อยากให้เราโฟกัสที่ทุกข์ทรมานมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันมีศักดิ์ศรีด้วยครับ นะครับแต่ว่าความจริงก็คือว่าทายาทครับวันนี้เรายังเป็นเด็กกันอยู่ครับหรือเรายังไม่ถึงเวลาได้รับ สมบัตินะครับ แล้วก็เราก็ต้องทุกข์ทรมานนะครับอันนี้พูดเบาๆเราต้องทุกข์ทรมานครับก่อนที่เราจะได้รับศักดิ์ศรีในพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าช่วยเราครับถ้าเกิดวันนี้เรายังรู้สึกหรือเราเห็นทุกข์ทรมานมันใหญ่มันเยอะมันบดบังเราหมดก็ให้เราเห็นศักดิ์ศรีของพระองค์ที่จะเข้ามาใหญ่กว่าครับสิ่งที่เราจะได้รับด้วยกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับเชิญชวนพี่น้องครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับแล้วก็ ไปฟังคำเทศนาเรื่องการเปลี่ยนสัญชาติกัน การย้ายประเทศกันนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเขียนเข้ามานะครับมีสิ่งต่างๆที่ คอมเมนต์หรือว่ามีคำ ติชมแนะนำยังไงนะครับ เขียนเข้ามานะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าไปร่วมกลุ่มซูมเจอกันนะครับ เวลานี้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ หน้าที่ของเราที่เรานอกจากจะได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นลูก และเรามีสิทธิ์ได้เป็นทายาทได้รับมรดก ในขณะเดียวกันเราเห็นว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่เราอาจจะเจอปัญหาเราต้องทนทุกข์อยู่ แต่มันเทียบกับศักดิ์ศรีที่เราจะได้รับ ไม่ได้เลย เราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าให้ความจริงนี้ปรากฏอยู่ในหัวของเราอยู่ในใจของเรา และแสดงออกมาเป็นการกระทำในชีวิตของเรา เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่วันนี้จะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้าได้มีโอกาสเจอกันพูดคุยกัน สามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน เพื่อเราจะมีกำลังกลับไปต่อสู้กับชีวิตต่อไป เราอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับ มีโอกาสเจอกันนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ